สวัสดีครับวันนี้พี่จะมารีวิว
ของแปลกจากแมคโคร
ใช่ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ไดโนเสาร์นะครับเขาคือเขาจะแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ พี่เห็นว่ามัน
อันนี้ เป็นยูนิคอร์นค่ะ
พี่เห็นว่ามันน่ารักพี่ก็เลยซื้อมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ งั้นเรามาตัดกันเลยครับ
KidOk
เราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรในข้างในบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ข้างในมันจะมีอะไรบ้าง
นี่ครับ
ค่อยแกะค่อยแกะ
นี่ครับโอ้
มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวพี่เท
โอ้มีแต่ขนมอุ๊ย
ขนม
มีขนมอะไร
นี่ครับเดี๋ยวผมจะฉีกกินให้ดู
บี้บี้บี้ฉีกกิน
เดี๋ยวผมจะฉีกกินให้ดู
อ๋อแบ่งด้วยแบ่งด้วยเอาคนละชิ้น
นี่ครับ
มันอร่อยเนาะ
นี่ นี่ครับ
มันรสชาติแบบ มันมันไม่ค่อยเหมือนช็อกโกแลตอะ
อืม อร่อยครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วสติกเกอร์สติกเกอร์ก็มีสามแผ่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มี ก็มีสี่แล้วก็มีสี่อันนะครับ อ้าวมีห้าอันนะ
มีหกอันนะคะ
อ้อมีหกอันครับ
ส่วนอันนี้เป็นยูนิคอร์นนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง มีอุ้ยเหมือนกันเลยอะใช่ไหม
เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยค่ะมีหนึ่ง สองสาม
อันนี้เหมือนกันนะครับ
สี่ห้าหกอุ้ยมีหกอันเหมือนกันเลย
สติกเกอร์ที่
อ๋ออุ้ยแต่ว่าสติกเกอร์ของอันนี้จะเป็นยูนิคอร์น อันนี้มีหนึ่ง สามแผ่นค่ะ โอ้มีสามแผ่น
มีสามแผ่นครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกด
กดไลค์กดแชร์
subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งช่อง KidOk ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ